สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ เจ็ด วิชาสามัญ 56 นะครับ ถ้า A และ B เป็นเซตของจำนวนเชิงซ้อน โดยที่ A เท่ากับเซตของ Z โดยที่ absolute z ลบหนึ่งบวก absolute z ลบห้าเท่ากับ หก และ B เท่ากับเซตของ Z โดยที่ absolute ของ absolute z ลบหนึ่งลบกับ absolute z ลบเจ็ดเท่ากับ สี่ แล้วจำนวนสมาชิกของ A intersect B เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ข้อนี้นะครับเขาถามหาจำนวนสมาชิกของ A intersect B นั่นหมายความว่าจริงๆเนี่ยเราคงจะต้องไปแก้สมการหา A มา แก้สมการหา B มา แล้วเอามาดูซิว่า intersect กันได้อะไรบ้าง แต่พี่แบงค์บอกว่าอย่างนี้นะครับ ในข้อนี้เนี่ยในการแก้หา A หา B เนี่ยลองมองภาพนะครับ เราบอกว่าเออขอโทษครับ แก้หา Z จากเซต A เนี่ยเราบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยตัวนี้เราต้องแทนเป็น A บวก bi เข้าไปแล้วลบหนึ่งสมการมันจะใหญ่โตมากเลยป่ะครับ ในตัวนี้ แล้วมันมีแค่สมการนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเดี๋ยวพี่แบงก์ก็จะกลายเป็น square root a ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับ b ยกกำลังสองบวกกับ square root a ลบห้าทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับ b กำลังสองเท่ากับหกคำถามคือแล้วพี่แบงค์จะทำอะไรต่อได้บ้างไหม เพราะว่ามันมีแค่สมการเดียว มันไม่ใช่แบบส่วนจริงกับส่วนจินตภาพด้วยใช่ไหมครับ ที่เอามาเปรียบเทียบกันได้ ตอนนี้เนี่ยมันมีแต่ส่วนจริงอย่างเดียวเลย แล้วมีเพียงสมการเดียวด้วยของตัวเซต A นะครับ แล้วถ้าเป็นเซต B ถ้าเราทำออกมาก็คงจะอยู่ในรูปแบบคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่พี่แบงค์กำลังจะไกด์เอ่อจะแนะนำให้เราทำนะครับ เราบอกว่าการหาจำนวนสมาชิกเนี่ยของ A intersect B ถ้าเราเปลี่ยนเรื่องนี้นะครับ ให้ไปเชื่อมโยงกับเรื่องของกราฟ เพราะว่าเราบอกว่าการหาจำนวนคำตอบเนี่ย เวลาที่เราแก้สมการแก้สมการไม่ได้ เราจะหามันโดยใช้เรื่องของการวาดกราฟแล้วหาจุดตัดกันถูกไหมครับ ในที่นี้การจะหา A sec B สมมุตินะครับ พี่แบงก์ก็ไปวาดกราฟ A มา แล้วก็ไปวาดกราฟ B มา ถ้าตัดกันหนึ่งจุด ก็แปลว่ามันมีจำนวนสมาชิกอยู่หนึ่งตัวถูกปะครับ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยพี่แบงค์จะพยายามหาดูว่ากราฟรูปนี้มันคือกราฟอะไร ทีนี้จากความรู้ที่เราเคยเรียนมานะครับ ตัวนี้ถ้าเรามองเรื่องกราฟพี่แบงค์เลยเปลี่ยนตัว A ให้กลายเป็นตัว x มันจะคุ้นตาขึ้นมามากกว่า แล้วก็ตัวนี้คือ y กำลังสองบวกกับ square root x ลบห้าทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับ y กำลังสองมีค่าเท่ากับหกผลปรากฏว่าเป็นยังไงครับ สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ย มันคุ้นๆกับเรื่องอะไรเอ่ย มันคุ้นๆกับสูตรของระยะทางระหว่างจุดกับจุดป่ะครับ ปกติสูตรเรื่องของระยะทางระหว่างจุดกับจุดเนี่ยเราบอกว่า d dog มีค่าเท่ากับ x สอง ลบ x หนึ่ง ทั้งหมดกำลังสอง บวกกับ y สอง ลบ y หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง ซึ่งตัวนี้ตอนนี้เรามี x กับมี y แต่ y เฉยๆเนี่ยแปลว่ามันคือ y ลบศูนย์ป่ะครับ แปลว่าตอนนี้มันคือการหาระยะทางจากจุด x y เทียบกับจุดหนึ่ง ศูนย์ ส่วนฝั่งนี้ก็คือการหาระยะทางจากจุด x y เทียบกับจุดห้า ศูนย์ แล้วเอาระยะทางสองตัวนี้มาบวกกัน มีค่าเท่ากับหก มันคุ้นๆกับนิยามเรื่องอะไรครับ มันคุ้นๆกับนิยามของเรื่องวงรี เพราะนิยามของวงรีเราบอกว่าวงรีคือเซตของจุดที่มีผลบวกของระยะทางตรงนี้คงตัวถูกไหมครับ ลองกลับไปเปิดทบทวนดูนะครับ เรื่องของวงรีตัวนี้นะครับ ดังนั้นเราบอกว่านิยามของวงรีตัวนี้นะครับคือ P ตัวนี้คือ เอฟ หนึ่ง ตัวนี้คือ เอฟ สอง เราบอกว่า พี เอฟ หนึ่ง บวก พี เอฟ สอง นะครับ ของทุกๆ P เลยนะครับ P สามารถเลื่อนไปได้ทุกๆอัน ต้องมีค่าเท่ากับ สอง เอ เสมอ ดังนั้นตอนนี้นะครับ จุดหนึ่งศูนย์กับจุดห้าศูนย์เนี่ยมันเป็นจุดคงที่ พี่แบงก์ก็เลยบอกได้ว่าถ้าอยากจะวาดกราฟกราฟนี้ออกมา มันมีจุดอะไรบ้าง มีจุดหนึ่งศูนย์ มีจุดห้าศูนย์ แล้วในการที่อยากจะวาดกราฟสมการ เอ่อ วาดกราฟวงรีเนี่ย เราคงจะต้องรู้เรื่องของแกนเอกแกนโท ตัว A ตัว B ตอนนี้ตัวนี้ สอง เอ คือหก แปลว่า A คือสามแล้วถูกไหมครับ แล้วตัวนี้คือจุดหนึ่งศูนย์กับจุดห้าศูนย์เนี่ย มันคือจุดโฟกัสถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจุดกึ่งกลางของมันจะเป็นจุดศูนย์กลาง ซึ่งก็คือเอาสองตัวบวกกันหารสอง หนึ่งบวกห้าหารสอง ก็เลยได้เป็นจุดสามศูนย์ออกมา แล้ว A คือระยะทางที่เพิ่มออกไปสามหน่วย ดังนั้น A ก็เลยอยู่ที่จุดหกศูนย์กับจุดศูนย์ศูนย์ ทีนี้จะหา C เอ่อ จะหา B หายังไง ในที่นี้ตอนนี้นะครับ ตัวนี้คือ C มีค่าเท่ากับสองหน่วย ปกติวงรีคือ A กำลังสอง มีค่าเท่ากับ B กำลังสอง บวก C กำลังสอง A คือสามกำลังสอง C คือสอง ทั้งหมดกำลังสอง B กำลังสองจึงมีค่าเท่ากับเก้าลบสี่ หรือก็คือ B กำลังสองมีค่าเท่ากับห้า B มีค่าเท่ากับรูทห้า ดังนั้นในข้อนี้จึงได้สมการวงรีออกมา โดยที่สูงขึ้นมาสองรูทห้าหน่วย เป็นรูปอย่างนี้ถูกปะครับ ประมาณนี้นะครับ เออขอโทษครับ มันต้องไปตัดที่จุดหกศูนย์ ต้องไปถึงตรงนี้เลยนะครับ เมื่อกี้มันจะไปตัดที่จุดห้าศูนย์ มันจะผิดเอานะครับ โอเค นี่คือวงของตัว A นะครับ แต่ทีนี้คราวนี้ถ้าพี่แบงค์มาทำวงของตัว B บ้าง ตัวนี้ อ่า โอเค พี่แบงค์ขอจดโจทย์ลงไปข้างล่างละกัน มันคือ absolute ของ absolute z ลบหนึ่งลบกับ absolute z ลบเจ็ดนะครับ มีค่าเท่ากับสี่ใช่ไหม absolute ของ absolute z ลบหนึ่งลบ absolute z ลบเจ็ดเท่ากับสี่โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันคือ absolute ของ square root เราบอกว่า z คือ x บวก yi ลบหนึ่งมันก็กลายเป็น x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองบวก y กำลังสองลบกับ square root x ลบเจ็ดทั้งหมดยกกำลังสองบวก y กำลังสองมีค่าเท่ากับสี่ซึ่งมันก็คือ pattern เดียวกันกับการหาระยะทางจากจุดหนึ่งศูนย์กับจุด x y ป่ะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นจุด x y กับจุดเจ็ดศูนย์แต่ตอนนี้ตัวนี้มันเป็นเครื่องหมายลบ แปลว่าเรากำลังหาระยะทางมาลบกันแล้วเท่ากับสี่ซึ่งมันตรงกับนิยามของอะไรครับ มันตรงกับนิยามของไฮเปอร์โบลาเราบอกว่าไฮเปอร์โบลาคือเซตของจุดที่วัดจะวัดจากระยะทางเนี่ยจากจุดใดๆไปสองจุดคงที่ แล้วผลต่างของมัน มันคือ พี เอฟ หนึ่ง พี เอฟ สอง พี เอฟ หนึ่ง ลบ พี เอฟ สอง ใส่ absolute มีค่าเท่ากับ สอง เอ เห็นไหมครับว่ามันตรงกับสูตรเลยนี่มี absolute มาด้วย แล้วมีค่าค่าเท่ากับ สอง เอ ดังนั้นแปลว่าตัวนี้ก็คือจุดโฟกัสสองตัวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าพี่แบงค์มาวาดรูปของเอ่อของไฮเปอร์โบลาตัวนี้ จุดโฟกัสอยู่ที่จุดหนึ่งศูนย์กับจุดเจ็ดศูนย์นี่คือหนึ่งศูนย์นี่คือเจ็ดศูนย์นะครับ เราบอกว่าจุดศูนย์กลางจะเกิดจากเอาสองตัวบวกกันหารสอง หนึ่งบวกเจ็ดหารสองซึ่งก็คือสี่แปลว่าตัวนี้คือสี่ศูนย์นะครับ แล้ว สอง เอ คือสี่หน่วย ถ้าบอกว่า สอง เอ คือสี่แปลว่า a เดียวคือสองเพราะฉะนั้นระยะทางจากจุดยอดเนี่ยมันจะเถิบออกมาสองหน่วยถูกไหมครับ ถ้าเถิบออกมาสองหน่วยตัวนี้คือหกศูนย์ตัวนี้คือสองศูนย์รูปของมันก็จะออกมาเป็นรูปคร่าวๆประมาณนี้เลยถูกไหมครับ ดังนั้นตอนนี้พี่แบงค์ได้รูปออกมาทั้งสองตัวแล้วยัง ได้นี่คือรูป hyper ของตัว B นี่คือ hyper ของตัวเอ่อวงรีของตัว A ดังนั้นถ้าพี่แบงค์เอามาวาดทับซ้อนกันเมื่อกี้วงรีของตัว A เนี่ยมันจุดยอดอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์กับหก ศูนย์ มันวาดได้ประมาณอย่างนี้ สังเกตได้ว่ามีจุดตัดกันทั้งหมดอยู่กี่จุดครับ แน่นอนมีจุดตรงนี้หนึ่งจุด สองจุด แล้วก็จุดสุดท้ายตรงนี้เป็นแค่จุดสัมผัส ดังนั้นคำตอบของ A intersect B ในที่นี้นะครับ จึงจะบอกได้ว่ามีจำนวนคำตอบอยู่สามตัว ซึ่งสมาชิกของมันก็คือกลายเป็นจำนวนสมาชิกสามสมาชิก ข้อนี้เป็นข้อที่ค่อนข้างยากมากนะครับ เป็นสิ่งที่เราลืมกันไปแล้วว่าภาคตัดกรวยเกี่ยวข้องกับจำนวนเชิงซ้อนยังไงนะครับ จริงๆถามว่าพวกโจทย์พวกนี้เคยทำกันไหม ก็เคยทำแหละครับ แต่เป็นเอ่อทำครั้งเดียวแล้วมันก็เลือนหายไปเลยนะครับ ยังไงก็ตามพอเห็นแล้ว อยากให้กลับไปลองทบทวนดูนะครับ ว่าเรื่องกราฟของจำนวนเชิงซ้อนเป็นยังไงได้บ้างนะครับ โอเคครับ ข้อนี้ตอบข้อสามนะครับ